เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทหยิบเยอะมาก
เก่งมากเก่งมาก
ทำไมหนูหิวอะไรมาลูกฮะ เลยเลย แล้วพ่อเอ็มเจ็บไหมอ่ะออม
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่แมคโครนะคะ
ซื้อของ
พ่อเอ็มมาทำอะไรนี่ใส่ทำไมใส่ชุดนอนอ่ะ
ซื้อขนม ตามใจเลย
วันนี้นะคะ แม่อูพามาซื้อขนมนะคะ ไปโรงเรียนนะ เพราะว่าตอนนี้ขนมที่บ้านหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทซื้ออะไรไปกินที่บ้านบ้างนะคะ เฮ้ยพ่อเอ็ม ไป เข้าแมคโครกันดีกว่า เอาอะไรคะ สาหร่าย
มันแพงนะมันเปลืองนะ
มันเปลืองไหมพ่อเอ็ม
มันเปลืองเงินมาก
เอาไหนอ่ะ
เผื่อว่าจะได้เนี่ย
เอาเนี้ยเอามาให้น้องเร็ว ออมเล็ตได้เฌอเบ็ทได้แล้วนะคะ สาหร่ายนะ ส่วนออมเล็ตก็ยังทำไมพ่อเอ็ม
เปลือง
เปลือง
เงิน
เงินใช่ไหม อันนี้มาใหม่นะข้าวโพดนะ ไปเร็วๆออมเล็ตออมเล็ตยังไม่ได้เลยนะ
ใครไม่หยิบเราจะไม่กลับมาที่เดิมนะ
ใช่แม่อูให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะ ใครหยิบช้าก็ จบแค่นี้นะ ออมเล็ตได้อะไรคะ สแต็กเท่าไหร่อ่ะ สแต็กเท่าไหร่พ่อเอ็ม
แต่ดูราคาเลย
เท่าไหร่คะลูก
เลย
104 บาทแนวออมเล็ต
เอาไม่เอาละ
ไม่เอาเลย
โอ้ยเธอ
อันนี้ถูกหน่อย
โอ้
สงสัยออมเล็ตเขาจะกลัวพ่อเอ็มแม่อุเงินหมดนะเนี่ย
มาออมเล็ตเอาเลสแต็กก็ได้ลูก ออมเล็ตร้อยกว่าบาทก็ไม่เป็นไร เอาไปแล้วใช่ไหม
ออมเล็ตบอกอยากได้สีแดงออมเล็ตเอาสีแดงไปดิ
เอาหยิบยังลูก อะไรอีกแล้วพ่อเอ็ม
วิ่งไปทางนี้วิ่งไปสุดแล้วกลับมา
หนูกินมาเนี่ย
วิ่งไปเลยได้อะไรหยิบมาเลย
กินหรือเปล่า ไปแล้วนะ
ได้ เขารีบกลับ
เร็วๆนะลูกให้เวลานะ วันนี้เฌอเบ็ทหยิบแบบว่าไม่เกรงใจแม่อูเลยนะคะ ออมเล็ตได้อะไรคะลูก ออมเล็ตได้อะไร ไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง อะไร มันเผ็ดนะลูก
รถอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำไมดูมันเหมือนไม่เผ็ดจัง
อ่ะลองได้ค่ะลูก ลองได้ อยากลองก็ลอง โอ้เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทหยิบเยอะมาก
เก่งมากเก่งมาก
เฌอเบ็ทเมื่อกี้หยิบไปแล้วไม่ใช่หรอเลอ่ะลูก ทำไมหนูหิวอะไรมาลูกฮะ หยิบเลยค่ะลูก
โอ้ยอะไรอ่ะน่ารักจังเลย ไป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 เอาเซเว่นเนี่ยเอาไหม
แล้วเฌอเบ็ทได้อะไรอ่ะ
น้องเซเว่นเดี๋ยวเอาไม่อั้นเลย
ไปไปไป
ไป
นี่นะคะ ของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ เดี๋ยวเขากำลังไปเลือกอีกนะ เลือกเลยลูก น้องเฌอเบ็ทเขาจะเอากาโตะนะ เอากาโตะไปเลย นี่ ช่องนี้ไม่เอาเลยเหรอลูกฮะ ฮะ น่าจะไปโซนช็อกโกแลตแล้วนะคะ ช็อกโกแลตเอาไหมลูก เอาแบงแบงไหมออมเล็ต เอาแบงแบงไหม
มีอยู่ที่บ้านยังมี
ยังมีเหรอแบบว่าหยิบไม่หยุดเลยนะ ส่วนออมเล็ตไม่ค่อยหยิบอะไรเลยนะออมเล็ตนะ หยิบเร็วๆหน่อยน้องหยิบเยอะมาก
แม่อูว่าอันไหนคุ้มกว่า
ไม่รู้เลย อันไหนก็ได้ลูกเร็วๆหน่อยนะคะ
ไหนถูกกว่า
เอาลูกอมไหม นี่ใครเคยกินคูก้าบ้าง
ฮะ
อร่อยมากเลยนะ
ใครอ่ะ
เนี่ยคูก้าสีเหลืองเนี่ยเคยกินไหม
ไม่เคยอ่ะ
แม่อูกินตั้งแต่ สมัยสาวๆ
อันนี้แม่โอ้นี่เอาไปไหว้อันนี้ได้นะ
ไหน
พระจันทร์เนี่ย
ฮะ
ไหว้ได้เลย
ไม่ใช่ออมเล็ตคนละอย่างกันแล้วค่ะเจเล่เฌอเบ็ท เอาไหมเจเล่เนี่ย
มีเยอะตัวนู้นอีกนะ
เหรอไปดูตรงนู้นกันดีกว่าลูกป่ะ ออมเล็ตเลือกเร็วๆลูก
เอา
เอาอะไรดี
สตรอเบอรี่
นี่เอาเจเล่ไหม
เจเล่ อยากได้เจเล่อยากได้สีเขียวว่ะอยากได้สีเขียว
สีเขียวองุ่นเหรอ โอเควันนั้นเห็นบอกว่าอยากได้อะไรนะ
ฮะ
สีชมพูหรือสีม่วงที่เรากินวันนั้นน่ะ
ไม่สีม่วงไม่มันไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ เออมันคนละแบบกันใช่ป่ะ
คนละแบบ
ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โห เปลืองตังค์
ตังอะไรพ่อเอ็ม
ไม่ประหยัดเลยซื้อขนมเยอะเนี่ย
โอ้ยซื้อขนมเยอะมากเลยนะ
โอ้อันนี้แบบฟุ่มเฟือยมากเลยอันนี้อะไรเนี่ย
เออ
เปลืองตังค์มากเลย
<laughs> แล้วเอาไหนออกดีพ่อเอ็ม
นี่แค่ถ้าไม่ถ่ายคลิปไม่ซื้อให้นะใครว่าเรางกเราต้องจัดการ
เออนี่นะทุกคนดูนะ
เอาอันนี้เก็บเอาอันนี้เก็บดีกว่า
โอเคเลย
เก็บดีกว่าเก็บเลย เลยเลย
โอ๊ย
แล้วพ่อเอ็มเจ็บไหมอ่ะออมเฌอเบ็ทมาขอโทษพ่อเอ็มก่อนเร็ว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
ทำไมหิวข้าว
ดังบุ๊เหมือนน้ำอยู่ข้างในเยอะ
หิวข้าวหรือเปล่า
หิวด้วยครับ
เฌอเบ็ทไปขอโทษพ่อเอ็มก่อนลูก
อุ้ย โอ้ฝนก็จะตกด้วย
มาขอโทษก่อนหอมแก้มพ่อเอ็มก่อนเร็ว นี่โอเคนะคะสำหรับคลิปซื้อของนะคะแม่อูก็ซื้อขนมเนาะพ่อเอ็มเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝนตกฝนตก
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเราจะรีบกลับไปนอนแล้วนะออมเล็ตบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับเจอกันครับ
นี่นะขนมเยอะมากเลย
ไปแล้ว
ของใครเนี่ยของใครเยอะสุดออมเล็ต
เอาเลยว่าของเจเบ็ท
เฌอเบ็ทหยิบแบบว่าไม่รู้อะไรเลยนะหยิบอย่างเดียวเลยออมเล็ตไม่ค่อยหยิบกลัวแม่อูไม่มีตังค์จ่ายนะมีตังค์จ่ายสิลูกซื้อให้ลูกแค่นี้ซื้อไม่ได้หรือไงปะบ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทบ๊ายบายค่ะจุ๊บก่อนจุ๊บโอเค
ทำไมแม่อูเปิด